ปั้นปั้น
แต่งสีในไหน
พรีเมียร์ดา
จนกูจนกูเห็นเขาได้ยิน
อ๋อครูไม่อ่านเลยตอนนั้นน่ะ ส่งอีกรอบได้ไหม
ได้ค่ะโอเคกูลืมเดี๋ยวกูไปย้อนให้
มีกล้องเบรก
แบบใครกันแน่
มีกล้อง
ขาก็เลยแบบชะงักแบบติดขัดแบบเอออะไรประมาณนี้เหมือนเป็นจี้จุดพอดีไอซีนเนี่ยอาจจะเป็นซีนที่แบบ
แต่แล้วมันคือแบบเหมือนเหมือนส่วนที่แบบคนกันหลังเลยอะ คนมาก่อนสองคัน
ซึ่งตัวคนมันไม่รู้ชื่ออะไร
ไม่เพราะว่าไผ่เราไปนั่งกลางกลางคือเขารู้เขารู้ว่ามันมันไม่ดีเพราะว่าแรกคือเขาไม่มีความรู้สึก
นี่ได้ไหม
ไม่นะ
เอาไปดู ตัวตุ๊กแก
แต่ว่าประตูหน้าบ้านเขากับประตูหลังบ้าน
ตัวตุ๊กแกว่า
ตรงกันเป็นทางผ่าน
แล้วมันก็
โอเค
อ๋อแต่ไม่อยากพูดเลย
ไม่คือน่าจะเป็นเพื่อนในห้อง แต่ว่า ใช่นี่ไงเพื่อนตอบมาแล้วว่าเป็นเป็นคอนเซ็ปต์อย่างเช่นตองใช่ไหมตัวตัวภาษาอังกฤษเป็นบีใช่ปะก็เป็นรูปหน้าตองอย่างของคิวอ่ะชื่อคิวก็เป็นรูปหน้าคิว
ของ
ของของ ว่าแล้วนี่ไง ไม่คือเพื่อนอะขอให้ส่งไปให้เพราะเพื่อนจะเอาไปทำ
มันไม่ได้
นี่ว่ะเดี๋ยว
กูบอกแล้วให้เข้าชมรมคาราเต้ไอ้เหี้ย
ต่อยมวยทำกูจะเข้าชมรมแข่งกินจุ
ทำไมไม่มีสัมมาคาเต้
ว้าว้าว้า
ว่าทำไมคำหยาบ
คาราวะไม่ไม่ใช่บ้าน
ตอบมุกตอบมุก
สัมมาคาราเกะมันก็จะอะไรเลยดิ
คาราเกะ
ไก่คาราเกะหมูคาราเกะ
ปะ
ไก่คาราเกะ
คาราโอเกะหรือเปล่า
ไก่คาราโอเกะไหม
มีไมค์ปะ
มีดิ
ได้ได้ได้
ที่บอกกับ
ไก่คาราบอย
คาราบาว
นี่ตอกย้ำตัวละครตัวนี้
เป็นอีแก่
คือความพอใจของพี่แป๊บนึงพี่ต้องเข้าใจว่าทำไมถึงพอใจ พี่ต้อง
โอเค
ถามว่าทำไมถึงพอใจ
ว่าเดี๋ยวก็ได้แล้วแต่ว่าต่อไปเหมือนเดิมเลยที่เราคุยกันก็คือเป็นฉาก close up ของตัวละครแล้วตามุมหนึ่งตามุมหนึ่ง
ผมส่งอย่างเต็มที่
ก็คือเล่นอีกรอบ
ไม่มีใคร
ที่เขาเล่นเหมือนเดิม
ทุกคนช่วยกัน
คราวเนี้ยฉาก continue แล้ว
คนอยู่หน้ากล้องพี่ก็ด้วย เราไม่ได้เป็นคนที่เด่นเกินกว่าใครไม่มีใครเด่นกว่าใคร ช่วยกัน
ไม่ได้ถ่ายหรอก
เราจะทำดีได้ไงถ้าเราไม่มีทีม ผมก็ทำดีไม่ได้ถ้าไม่มีทีม
ฟังเสียง
รู้สึกไงครับ ตัวละครในจินตนาการได้ออกมาโลดแล่นบนโลกความจริงนะ
สามีเขาตอบ
พี่เขาเล่นดีจนกูเริ่มหวั่นแล้วว่าข้างห้องจะแบบทำอะไรกัน ห้องสั่นเลย
กูกลัวแบบระหว่างถ่ายซีนต่อไปแล้วแบบก๊อกก๊อกก๊อก
ไม่มีหรอกว่าคนมาเขา
ปิดปิดปิดไฟให้โซอีปิดประตู
ต้องรีบนะเพราะว่าถ้าดึงกว่านี้
ใช่ใช่ใช่
เลิกพูดเหมือนมึงแม่งรู้ทุกอย่างในชีวิตกูได้ปะวะ กูอยู่กับกูมาทั้งชีวิต กูยังไม่รู้เหี้ยอะไรเลย มึงไม่ต้องมาเสือก
เหี้ย
มึงไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
แล้วพอแล้วพอแล้วพอเขามาเสือกเสียงมันสั่นนิดนึงอะมันแบบ
มึงทำตัวเหมือนแม่งรู้
คือมันไม่ได้เหรอ
มันได้มันได้พี่ มันคือซีนคนที่แบบสั่นอารมณ์มันสั่นอะคำพูดมันเลยสั่นตามอารมณ์
เดี๋ยว
คิวเหี้ยอะไร
ให้ให้ให้แบบคนดูแบบ
อะไรขาดำไหมขาดำก็ได้ขาดำแดงไหมแดงด้วยมีแดง
พรุ่งนี้กูจะใส่ถุงเท้าติดแกลม
เฮ้ยกูจะบอกไว้มึงถามมึงใส่สีอะไรเราช่างผ้าเป็นขาวดำ
จบว่าจบเลย
แค่นั้นแหละโฟกัสแต่งไข่ด
ปูดไอ้เหี้ย
เห็นช่องไอจีป่ะกูจะเอารูปคนมาเรียง
เออได้นะ
ตายอยู่สามช่องอ่ะกูจะเอารูปคนมาเรียง
มึงน่ากลัวมาก
ทั้งทั้งที่ตัวมึงตัวสร้างขึ้นมา
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคัตเตอร์ทำไมมันเยอะจังวะแต่ว่ามันครบแล้วนะ
ไม่จำเป็นต้องหรอกพี่
โอเคแต่จริงๆมันครบแล้วหลังจากเดี๋ยวถ้า take เนี้ยมันผ่านใช่ไหมอันนี้เป็น close up ใช่ปะเดี๋ยวกูขออีก take หนึ่งแต่อันเนี้ยเป็นมุมที่แบบมุมไกลกว่านี้ ไม่ใช่ close up
ทำให้คนรู้ว่าเขาอยู่กันสองคน
ใช่ถูก แล้วก็ถ้า take ต่อไปอ่ะมันผ่านเอ่อหมายถึง take หลัง close up ผ่านแล้วอ่ะแล้ว take ต่อไปเราถ่ายแล้วผ่านอะก็คือจบแล้วไม่มีอะไรแล้วใช่
เราพักกองแล้วเราก็จะแบบมาบีบอีกรอบนึง
อันนี้พวกพี่อันนี้ไปก่อนเดี๋ยวขอคุย
มันเก็บ
อืมอืมใช่เดี๋ยวกูเก็บ
ต้องเก็บที่ตรงตู้เย็น
อยากได้ขาตั้งไฟสักอันหนึ่ง
กูต้องเก็บใช่ไหม
ฮะ
กูพูดว่าอะไรเมื่อกี้
ปัน
ปิดไฟนั้นก็ได้นะ
ก่อนที่จะทำเรา
สั่งของเขาเลย
แต่ไฟนี้เสียบไปแล้ว
ปิดไว้ก็ดีนะรู้สึกแบบว่ากลัวมันเสียอะไรหรือเปล่าจะสีหรือเปล่าพี่ไม่รู้เหมือนกันพี่พูดเลย
แต่ไม่ใช่ของผม
ไม่แต่
เออเข้า
บ๊ายบายเปิดไฟก็ได้
ไฟด้วย
ไม่เดี๋ยวเสียง
อันที่
มันไม่โดน
อ่ะลองลองอ่ะแล้วปิดปิดดิไปปันปิดดิ
ไม่โดนไม่โดน
ไฟห้อง
เราไม่เป็นไรหรอก
แต่เสียงเรารู้สึกว่าโวยวายมาก
แสงแสงด้านล่างมันเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
โอเคแล้วโอเคเคลียร์หมดละ
โอเคนะแล้วมันไม่ได้ไงอืมโอเคนะ
ใช่มันโอเคแล้ว
คอนเทนต์คอนเทนต์
เล่นเหมือนที่น้องบอกเมื่อกี้นะพี่
เคยกินหรอภาษา
ออกมาได้นะ
เป็นไงเหม็นพี่ไหม
ขำอะไรกันในห้องน้ำก่อนเลย
เราแค่มองหน้ากันด้วย
คนที่เป็นสื่อคนเป็นสื่อ
เบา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 แรงเบาพี่
ไอ้กล้องไม่สูงแต่เป็นแน่
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่มาเล่นดีแล้วนะคะแต่ว่ามันโอเคแต่ว่า
พี่เคพี่อันนี้ไม่ว่างหรอกเครียดเข้ามา
ก็มันเฉยๆจริง
เขาดูเขา
อ้าวสังเกตเลย
ๆอ๋อเราเป็นคนสังเกต
กล้องเขาจะมีภาพเหมือนแบบมันตัดต่อหรือว่าเป็นผมมัน
อ่าดูดีขึ้นมาตาเห็นเลย
แต่ยังไม่ทำอะไรเลย
เก็บ
พี่พี่นั่งชั้น
โอเค
คนขาพี่เขาโพสเหมือนเดิม
ใช่คนขาพี่อยู่ได้เหมือนเดิม
กูคือหน้าที่
ตำแหน่งเหี้ยเลย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเฮ้ยกล้อง
ใครมันพูด
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยดูแล้วซ้ายหน่อย
ทำถูกแล้วทำแล้วดูดู continue มันก็ดูแบบจุดใหญ่แหละ
อ่า
ไอ้สัตว์โฟกัสคนขาพี่เขา
นะพี่พี่ดูนะ กูเล่นให้ดูอยู่นะโอเค
พี่ต้องเก็บทรงว่า
ค่อยๆเข้าอ่ะนึกออกปะธรรมชาติอ่ะนึกออกไหมไม่ใช่แบบล็อกมาเลย อยู่เงี้ยพี่อยู่เงี้ยเมื่อกี้คือพี่ก็ธรรมชาติอะตอนแรกก็นั่งก่อนก็ได้
เหมือนลิงโขนมากเลยจ้ะ
คือคือเจตนาพี่อาจจะตั้งใจนั่งแบบไม่ไม่พออ่ะต้องแบบอย่างนี้นึกออกปะมันจะมีความรู้สึกแบบ ทุกครั้งที่พี่ขยับมันจะมีเหตุผลของมันอ่ะไม่ใช่แบบกูล็อกมาละมึงเจอกูแน่อย่างเงี้ยนึกออกปะ
พี่คิดอย่างนั้นเลย
เออคิดอย่างนั้น
ได้ได้
เกี่ยวกับมากครับ
ครับผม โอเคเดี๋ยวพี่ซ้อมอันนี้รอ
มันเห็นแค่ขาที่กระซิบหู น้องก็เลยบอกไงว่าถ้าพี่เข้าเป็นธรรมชาติได้หรืออะไรได้อะมันจะเป็น feel หลอนของมันอีกแบบนึงพี่นึกหนังออกปะเพราะว่าตอนเพราะว่าตอนเราตัดหนังออกจริงอะพี่คือมันเราไม่ได้เห็นตั้งแต่ฉากที่พี่เดินมาเว้ยคือเดี๋ยวน้องอะจะตัดฉากที่พี่เดินออก
มัน cut มา close up เลย
มันจะ cut มา close up หน้าพี่ภูผาแล้วพี่เข้ามากระซิบพอดีเลย feel นั้น
พี่แหละ
พี่ลอง
ดูอยากดูไหมว่ามัน
ประมาณไหนมุม
คนที่สอง
ยังไงพี่ก็ต้องวางแขนวะ
วางเป็นลงตัวเข้าไป
เพราะว่าพี่รู้สึกว่าแบบเราจะยุใครอะไรเงี้ยแล้วเราแบบเฮ้ยมึงอะยอมรับเถอะอะไรเงี้ย feel แบบเนี้ย
เออลอง
ลองลองลองมันจะเป็นธรรมชาติวะยอมรับความจริงมึงนั่นแหละคือตัวเหตุของทั้งหมดน่ารักสุดๆเลย
วายมาก
เพราะว่านะธรรมชาติพี่ก็เป็นอย่างนี้เว้ย
อ่า
ใช่ธรรมชาติพี่ก็เป็นอย่างนี้ธรรมชาติอ่ะได้เท่านี้เลย
อ่ะ
โอเคเอาใหม่
ต้องให้พี่แกปรับ
อ่ะพอพอ
เออ
ชอบครับชอบ
ที่บ้านเขาหลอน
จะหลอนแล้วมึงโผล่ฝั่งนี้เลยได้ไหม
โอ้โหคือตาค้ำ
ได้ปะก็โรคจิตอ่ะ
พี่พี่เราแค่อย่างเงี้ยพี่เรา
มันขยับไป
แบบไอ้แอนล้วงกระเป๋าแล้วก็ดูหน้า
ใช่ตัวพี่ปิดตัวพี่ปิดเลยก็ได้
ล้วงกระเป๋าแล้วก็เอียงตัวก็ไปหาแบบไม่อยากเข้าใกล้
เฮ้ยพี่แบบพี่หยุดพี่หยุดไว้ก่อนกล้องขอดูกล้องขอดูกล้องหน่อยพี่กระดิบอะไรก็ได้
เนี่ย
หมูกรอบหมูกรอบอร่อยมากเออเอา
ได้
แบบนั้นเลย
ลอง
รอบนึงรอรอรอบนึงรอรอบ
มืออย่าอย่าล่อล่อมือแข็งนะ
เดี๋ยวลอง
ไกลเกินอย่างนี้ดีลุงชอบเอียงตัว
เขาเรียกอะไรนะ
ลุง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 
มึงนั่นแหละ
โอเคนะ
ยอมรับความจริงกัน
โอเค
เอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้
อุ้ยงั้นแสดงว่าภูผาก็ต้องใช้มือซ้ายปัดอันนี้เพราะว่าเออเพราะว่ามัน
เลย
มากูยุ่งอะไร
โอเคกูยุ่งกูยุ่งเรื่องอะไรเริ่มแต่กูยุ่งอะไร
ขอเวลาหน่อย
ได้ได้พี่ได้
เราบอกว่าพร้อมอะไรบอก
อยู่พี่มากระซิบผมต้องคิดยังไงวะล็อกมาเลย
ไม่ กล้องหลังมือของเลย นี่ น้องกูไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อก็ไม่มีแล้วนี่หว่า
กูปิดระฆังแดง
โอเคโอเคอ่ะ ลงพระจันทร์เออปิดปิดละปิดละมา